อ่ะบอกเลยคุณผู้ชมค่ะว่าโซเชียลหวานฉ่ำเอามากๆถึงขั้นมดเนี่ยต้องขึ้นกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่ของพี่แอฟทักษอรแล้วก็หนุ่มนนกุลหรือนนชานนท์เพราะว่านะคะเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบแปด ปีเต็มของหนุ่มนนกุลนั่นเองแล้วทีนี้ค่ะพี่แอฟทักษอรของเราก็ไม่พลาดนะคะที่จะมีการ happy birthday ว่าที่แฟนค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะช็อตที่พี่แอฟทักษอรเอามาโพสต์ happy birthday หนุ่มนนกุลหรือนนชานนท์เนี่ยทำเอาคอมเมนต์สะเทือน ไอ จี เลยก็ว่าได้เป็นช็อตที่หวานเอามากๆจริงๆซึ่งนี่เลยคือคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้เลยนะคะเป็นคลิปที่พี่แอฟของเราเนี่ยมีการซบลุงซบไหล่หนุ่มนนกุลแล้วก็ดูสายตาของหนุ่มนนกุลสิคะโอ้โหหวานเอามากๆยิ่งเวลาที่มองกล้องเลยยิ้มพร้อมกับมีการหันไปมองพี่แอฟทักษอรสายตาดูออกเลยว่านนกุลของเราเนี่ยคลั่งรักเอามากๆจริงๆส่วนพี่แอฟก็โชว์หวานกันไปเลยสิคะเนี่ยแล้วพี่แอฟทักษอรนะคะก็ยังได้เขียนข้อความ happy birthday หนุ่มนนกุลแบบหวานอีกด้วยบอกว่า happy birthday ค่ะวันเกิดปีนี้ยิ้มมากขึ้นถอนหายใจน้อยลงแล้วเพราะใครนะมีความสุขมากๆสมหวังในทุกสิ่งที่ตั้งใจนะคะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากช็อตหวานดังกล่าวนี้ของพี่แอฟทักษอรถูกเผยแพร่ออกไปแล้วคอมเมนต์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเยอะแยะมากมายเอามากๆแม้กระทั่งเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงก็เข้ามาแซวกันแบบฉ่ำว้าวเลยไม่ว่าจะเป็นพี่กะละแมเองก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะบอกว่าอวยพรยังไงให้เขินพี่ดีเจพุทธก็เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันค่ะบอกว่างุยงุยงุยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีพี่ดีเจเป้ด้วยค่ะได้เข้ามาคอมเมนต์อ้ายทำไมพี่เป้เขิน happy birthday นะครับมีความสุขอยู่แล้วงั้นขอให้มีความสุขยาวๆไม้เท้ายอดทองเลยนะครับ love love และก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะคะจากเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมถึง เอฟ ซี แฟนคลับที่ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ทั้งร่วมอวยพรนะคะ happy birthday หนุ่มนนกุลแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์แซวถึงการอวยพรช็อตหวานของพี่แอฟทักษอรนะคะและหนึ่งในนั้นเลยค่ะแหมคนนี้เนี่ยขาดไปไม่ได้เลยหนุ่มนนกุลของเราคุณผู้ชมเจ้าตัวก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะตอบกลับคลิปวิดีโอดังกล่าวของพี่แอฟด้วยบอกว่าเพราะใครนะขอบคุณครับโอ้โหบอกเลยนะคะว่าต่างฝ่ายต่างหวานเอามากๆจริงๆเลยนะคะเนี่ยแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้คุณผู้ชมคะทางด้านแฟนเพจนะคะของหนุ่มนนกุลหรือนนชานนท์เนี่ยก็ยังได้มีการออกมาเผยรูปภาพนะคะครอบครัวที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาทางด้านของพี่แอฟทักษอรเนี่ยก็รวมอยู่ในเฟรมภาพด้วยซึ่งก็คือเซตภาพดังกล่าวนี้เลยคุณผู้ชมภายในภาพเองนะคะก็มีคุณพ่อคุณแม่ของหนุ่มนนกุลแล้วก็น้องของหนุ่มนนกุลนั่นเองอีกทั้งยังว่าเติมเต็มไปด้วยที่ว่ามีพี่แอฟทักษอรเข้าไปร่วมถ่ายภาพครอบครัวในครั้งนี้อีกด้วยค่ะบอกเลยนะคะว่าเป็นช็อตภาพที่หาดูยากเอา มากๆ แต่นี่ค่ะก็มีออกมาให้เหล่า เอฟ ซี แฟนคลับได้เห็นกันแล้ว เรียกได้ว่าวันเกิดของหนุ่มนนกุลอายุ ยี่สิบแปด ปีเต็มในปีนี้เนี่ยเป็นปีที่จะดูแบบว่าปังเอามากๆ แล้วก็ happy สุดๆ รวมถึงหวานเอามากๆอีกด้วยนะคะเนี่ยหนุ่มนนกุลค่ะ ยังไงเองนะคะ ทาง Bright Entertain ก็ต้องขอร่วม happy birthday หนุ่มนนกุลด้วย ขอให้นนกุลเนี่ยมีความสุขตลอดไปเลยนะคะ